เสนาธิการทหารของจีนประชุมกันและแนะนำว่า ควรปล่อยให้เวียดนามบุกเข้ายึดกรุงเทพก่อน แล้วค่อยให้กองทัพจีนตามไปปลดแอกให้ แต่ตั้งเสี่ยวผิงลุกขึ้นตบโต๊ะในที่ประชุม แล้วกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า ช่วยเหลือมิต้องช่วยให้ทันการ เดือนพฤศจิกายน 2528 เติ้งเสี่ยวผิงเดินทางมาดูสถานการณ์ที่ประเทศไทย และรีบกลับไปทันที หลังจากนั้น 2 เดือนในเดือนมกราคม พศ 2522 กองทัพจีนพร้อมกำลังพล 500,000 นาย รถถัง 5,000 คัน เครื่องบิน 1,200 ลำ ได้เปิดสงครามสั่งสอนเวียดนาม กองทัพจีนเข้าตีทางภาคเหนือของเวียดนามอย่างรุนแรง เวียดนามรีบถอนทัพที่ประชิดชายแดนไทยกลับไปรับศึกจีน จีนรุกไปถึงฮานอย จนทหารเวียดนามเสียชีวิตประมาณ 50,000 นาย แต่ทหารจีนก็เสียชีวิตไปไม่น้อยกว่ากัน เวียดนามเสียหายหนัก ทัพเวียดตงต้องถอยร่นถึงชานเมืองฮานอยโดยใช้เวลาทั้งหมดเพียง 16 วัน จีนจึงหยุดตีเวียดนามและถอนทัพกลับ ย้อนไปนานกว่านั้น เมื่อครั้งปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา อยุธยาแตกเสียกรุงให้พม่า ราชสำนักชิงรีบส่งข้าหลวงลงเรือสำเภามาดูสถานการณ์ในไทย และให้รายงานต่อราชสำนักทางปักกิ่งอยู่ตลอดเวลา ในบันทึกภาษาจีนเขียนว่า จักรพรรดิเฉียนหลงทรงประสงค์จะรู้ข่าวคราวของสยามถึงขนาดกระวนกระวายเรียกประชุมกลางดึกหลายครั้ง จะเห็นได้ว่าจักรพรรดิจีนทรงให้ความสำคัญกับสยามเพียงใด ในจดหมายเหตุของราชวงศ์ชิงได้บันทึกถึงครั้งที่จีนยกทัพตีพม่าไว้ว่า ขณะที่กองทัพจีนบุกพม่า จักรพรรดิเฉียนหลงได้ทรงติดต่อกับเจิ้งเจ๋า สมเด็จพระเจ้าตากสินมากนับครั้ง ดังนั้นข้อสงสัยที่ว่าจีนยกทัพตีพม่าก็เพื่อดึงทัพของเนเมียวสีหบดีกลับไป ย่อมจะเป็นจริง เพราะถ้าทัพใหญ่ของพม่ายังคงอยู่ที่อยุธยา กองทัพพระเจ้าตากซึ่งมีทหารเพียงหลักพันนายเท่านั้น ย่อมไม่มีทางจะเอาชนะทหารพม่าที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลย และชาติไทยก็อาจจะหายไปจากแผนที่โลกในปัจจุบันก็ได้ ตลอดระยะ